เพื่อนๆคะดอกสวยๆสีชมพูอ่อนๆต้นนี้คือดอกของพุดชมพูนะคะ เป็นพันไม้ที่ออกดอกตลอด เดี๋ยวพอมันสลัดดอกชุดนี้ มันก็จะออกดอกชุดอื่นต่อ ที่อ้อปลูกไว้เนี่ยนะคะเพื่อนๆต้นเล็กๆเองค่ะไม่ได้ใหญ่นะคะความสูงของต้นอยู่ที่ประมาณ1 เมตรเองไม่ถึงเมตรดีด้วยซ้ำค่ะ ก็ติดดอกแล้วอ้อเห็นดอกมันมา3ชุดแล้วตัวนี้นะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะเพื่อนเป็นสีชมพูกลิ่นหอมอ่อนๆเวลาที่เราขับรถผ่านแล้วเรามองมาไกลๆค่ะโอ้ดอกสวยค่ะเพื่อนพุดชมพูใครที่ใครสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์พุดชมพูอ้อดูก่อนนะว่ามันมีเมล็ดพันธุ์ไหมหรืออยากได้เป็นกิ่งตอนพุดชมพู แบบต้นในกระถางอ่ะ087ค่ะ6069955 ID Line aungsara09 อังสรา09กับพุดชมพูขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ